สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆนะคะเมื่อเรื่องราวไม่ดีต่างๆนะคะ ที่มันเข้ามากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นน่ะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มี plan มี มีการอ่า วาง งานวางอะไรนะคะ เป็นคนที่ อ่า มีความความคิดนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ พี่น้องเพิ่นมีความคิดนะคะ ตั้งแต่สมัยอยู่กับเมียเก่าแล้ว การสิเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ plan เพิ่นก็วางไว้วาดฝัน วางโครงการอิหยังหลาย ๆ อย่างนะคะอืมตอนนี้เพิ่นก็มาออกมา สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ วาง plan แล้วนะคะ เร็วๆนี้นะคะอาณาจักรโตเกียวมิวสิกนะคะอืม บนพื้นที่ สิบกว่าไร่นะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นโพสต์เมื่อคืนนี้เด้บนพื้นที่สิบกว่าไร่นะคะ ครบวงจรนะคะไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีนะคะ การแสดงละครนะ โดยที่เราบ่ต้องเช่าเขานะคะสตูดิโอ ห้องอัดออฟฟิศบริษัทนะคะ ครบวงจรอยู่ในพื้นที่สิบกว่าไร่นะเอออยู่ขอนแก่นนะคะ นี่นี่คือ ความคิดนะคะ ความคิดการสร้างสรรค์ของ อ่าผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ตั้งแต่เพิ่นได้กับเมียเก่าเพิ่นน่ะเออเพิ่นอายุสิบแปดเพิ่นก็มีความคิด แล้วเด้พี่น้องบ่แม่นว่าอั่นได้เมียแต่น้อยก็บ่มีความคิดอ่ามาลำมาลอยนะคะบ่บ่แม่นบ่มีความคิดสร้างสรรค์นะเพิ่นมีความคิดน่ะพี่น้องเออเพิ่นถึงได้ปลูกบ้านหลังใหญ่น่ะเพื่อสร้างครอบครัวกับลูกกับเมียนะคะ แต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นน่ะเพิ่นถึงได้ออกมาน่ะ อืม โดยสมบัติเพิ่นที่เพิ่นปลูกสร้างไว้อยู่ที่ยโสธรน่ะ เพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจที่จะลงทุนจะปักล่างสร้างตัว เออ มีธุรกิจอยู่ที่นั่นนะที่ยโสธรเพิ่นบ่คิดว่าปลูกสร้างแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะคะเออ บ้านหลังใหญ่ก็ไม่มีคนอยู่นะคะ เออ มีออฟฟิศมีบริษัทเรียบร้อยนะคะ อืม พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็จะทำใหม่นะคะ อยู่ที่ เอ่อ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เออ แต่เพิ่นก็ไปเบิ่งบ้านอยู่เด้พี่น้อง บ้านอัน สี่สิบกว่าล้านน่ะ เออ พี่น้อง แต่แต่สถานที่ตรงนี้คือสถานที่ที่จะทำบริษัทนะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ ออฟฟิศบริษัทนะคะอ่าสตูดิโอทุกอย่างห้องอัดทุกอย่างเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นค่ายเพลงนะคะ เพราะว่าโตเกียวมิวสิกเป็นค่ายเพลงเด้พี่น้องบ่แม่นวงหมอลำซิ่งนะคะเออจำเป็นที่จะต้องมีห้องอัดเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้เป็นคือ อ่าเป็นนั่นไอเดียของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ พวกเราเป็น เอฟ ซี นะคะเรามีหน้าที่เชียร์เราก็เชียร์นะคะเราเราไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์ได้พี่น้อง เราก็เชียร์นะคะ เพราะว่าแกเป็นคนมีความคิดนะคะความคิดดีๆนะคะ ความคิดที่จะสร้างสรรค์นะคะเออรักทุกคนนะคะแต่ทุกคนทำไมไม่รักผู้ใหญ่บ้านนะคะ